ไม่บิน
เออ
เจ้าของคลิปครับวันนี้
เดมไอ้สีเหลืองเขามากองเดียววะเจ้าก็เขารู้เหรอวะ สวิงสวิงเฮ้ย โอ้ยตัวใหญ่มากอีก สวัสดีครับ นี่บ่าวภูธรเฮาสิพาไปตกปลาครับ ตกใส่ จังตามติดตามเบิ่งครับนี่ครับ ไปน้ำกัน เบิ่งข้างหลังครับอีกคนหนึ่งครับดูไอ้สีเหลืองมาอีกแล้ว
ไปแล้วครับเสื้อเหลืองเบิดมือเบิดแนว
สีเหลืองเบิดมือกันแล้วครับไปครับห้องครับไป ตามทางครับพี่น้องครับ
ตกปลาเล็ก
สะพาน
ฮาร์เบอร์บิด เรามาถึงสะพานพระรามเก้าแล้วนะครับตอนนี้
ไหน เอาเอาใหม่ดิสะพานเลยนะ
พระรามเก้า
ไม่ สะพานแรกอะที่พูดเมื่อกี้
ฮาร์เบอร์บิด
ดาริ่ง
ดาริ่งบิด
เออันแซกบีช ฮาร์เบอร์บีชอยู่โน่น
ก็ดูในฮาร์เบอร์บิดนู่นไง
นี่สะ พานไหนวะ
ฮาร์เบอร์บิดถูกไหม
อันนี้อันแซก
อันนี้อันแซกอันปูนนะ
เออพูนไหมฮาร์เบอร์บิดไหม
อันพูดอันอันอันโน้นฮาร์เบอร์
ฮาร์เบอร์บีช
เออพี่กิตถามมันพูน
อันนี้อันนี้นี่สะพานอย่าง
พระรามเก้า
แค่นี้พระรามแปดเองพระรามเก้ามันยาวกว่านี้อีก
อ๋อนี่พระรามแปด
เคยขึ้นสะพานกรุงเทพยัง อยู่ในประเทศไทยอ่ะ
เอ้ยช้อปปิ้งวะ
ไปต่อครับไปต่อเดินทางไปต่อครับ เฮาสามารถได้ครึ่งทางแล้วไอ้สีเหลืองอีกแล้ว ตาเอ ที่จอดเรือครับพี่น้องมาจอดเรือครับเอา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  เอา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 
กดไหลด้วยเนาะ ปืนยาวเปิดหน่อยเนาะ
ไม่ได้อยู่ไปเกลียดขี้เกลียดขนตามันนี่แหละ ติดบ้าติดบ้าไป
เราเรียกได้คนตา
กันศาสตร์ หิวเลยเนี่ย
ค่อยหมุนมาแล้ว
รถนะกูเอาคันใหม่ด้วยนะ
เข้ามาฮอดแล้วครับไอ้สีเหลืองไอ้สีเหลืองเห็นยัง
เอาถังน้ำครับ
เอาถังน้ำโอ้เข้ามาฮอดแล้ว เข้ามาถึงที่แล้วครับพี่น้องครับ เข้ามาถึงหม่องแล้ว ไม้เก่าไม้เก่า เดี๋ยวเขาจะพายางชมวิวอีกต่อไปครับ ติดตามชมนะครับ สวยงามครับพี่น้องครับ มันนี่น้ำขึ้นครับพี่น้อง น้ำขึ้นงามงาม น้ำ ตัวเมืองอีกเก้าครับ พวกเจ้าหาอะไรกันเอ่ย หายังครับหายัง จับปูนาขยำปูดำ
ซอกรีบนี่คือใส่หน้ามันบอก
เดี๋ยวมีคนมาเยือนหนึ่งตัวครับนี่คืออะไรโอ้ไดโนเสาร์
นี่
ไปแล้วมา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 แล้วโอ้มาแล้วจับปลา
พอแม่ ฮะ
มาลงเล่นน้ำมาลงเล่นน้ำ
สายไงสายเก่าไง
วิวงามงามครับพี่น้อง เอามาถามชาวบ้านเบิงชาวบ้านได้จักตัวแล้วครับเบิงนะครับชาวบ้านเนี่ยครับ สวัสดีครับชาวบ้านครับ
ศูนย์ศูนย์แต้มครับตัวนี้
ชาวบ้านได้ยักตัวครับเบิงหันหน้าจะชัดเนี่ยโอ้ชาวบ้านมันนั่นได้ครับ
ศูนย์แต้มครับ
เบิงวิวข้างๆงามงาม ไปหาชาวบ้านเด็กตัวครับชาวบ้านหันหน้านะโอ้มืดตึ๊บ
โอ้ย ไกลใช่เหรอพี่พี่
อันนี้แหละครับ
ไกลโพด
จำหน้าได้ครับตบเด็กน้อยจำได้ว่าคลิปที่แล้ว ตบเด็กน้อยเบิงหน้าเลยครับ <laughs> สวัสดีครับ เป็นไงเนาะ โอ้ยเบ็ดครับเบ็ดเบ็ดเบ็ดลบเบ็ดก่อน เบิ่งบรรยากาศครับงามงามครับ บรรยากาศสวยครับสวยสวย ตะเวนอยู่ตั้งฟ้าบนครับ เดี๋ยวเขาจะพามาเบิ่งอีกต่อไปครับว่าจะเจ้าสิตกได้บ่ได้นะครับ เยอะครับเยอะสุดแรกเกิด เยอะสุดแรกเกิดได้มาหนึ่งตัวโชว์เร็วๆยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมายกขึ้นมาเร็วๆโชว์เร็วๆเร็วๆเฮ้ยเฮ้ย ดิ้นแรงมากครับดิ้นแรงเลย ดิ้นบักแห้งดิ้นบักแห้ง ดิ้นแห้งครับดิ้นแห้งครับเตะเบื้องหน้าเบื้องหน้าเบื้องหน้า
ของผมป่ะ ฮะ
เดี๋ยวเบื้องหน้าตะไคร้ยกขึ้นมายกขึ้นมาตะไคร้ตะไคร้
ไม่กล้า ไปแล้ว
ตะไคร้
ไม่กล้ายกขึ้นเลย
ตะไคร้
ขอสวิงให้ดิ
สวิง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  เดี๋ยวสวิง ขอสวิงสวิงสวิงนะสวิงเออสวิง ตัวใหญ่มาก
เอาเอาดิเอาดิเอาดิ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ดึงแรงบ่ดึงขึ้นเลยบ่
ดึงดึงแรงมากไหม
ตกแบบเก็บแบบ
บอกแล้ววันนั้นกระตุกนี่แหละ
ไหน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  ไหนไหนดึงแรงมา เร็วๆเฮ้ย ได้หนึ่งแต้มไหมครับดูครับโอ้รังแกเด็กอีกแล้วครับตาต้นตาต้นรังแกเด็กเหรอ
ขวดนมติดมาด้วยดู
โอ้ตายแล้ว ใหญ่มากอีกแล้ว เราทำยังไงครับตัวนี้
ไม่ไหวครับ
โอ้ยกินสบายใจเลยนะมึงนะ
โอ้ตัวใหญ่มากไหนแทะวัดกับฝ่ามือหน่อยฝ่ามือหน่อย
ฮะ
วัดกับฝ่ามือหน่อย
นี่ในฝ่ามือเนี่ยดู เอากันเป๊ะ
โอเคครับปล่อยไปเราใจดีวันนี้
สบายใจเลยนะ
ร้อยสองสาย
กินกุ้ง
ต้องมาครับ
มันอัดอยู่แล้ว
นี่ดูนะครับพี่ชัดครับ เจ้าของคลิปครับวันนี้ได้แล้วครับหนึ่งตัว
ตบเด็กแล้วครับ
เออถ่ายไปก็ได้เขาไม่เอาลงหรอก
ปิดข้างบนอย่างเดียวเลย เรามาชมอีกตัวหนึ่งครับ ดูผลงานกันเยอะขึ้นมา ดำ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 เอ้ยไอ้สีเหลืองเขามากองเยอะวะเจ้าก็เขารู้เหรอวะ
กูเดินหนีมันนี่มันยังตัวกูมาอยู่เนาะ
ปล่อยครับปล่อย
ทำไมบิน
โอ้
โอ้ได้ถ่ายแล้ว
อะไรวะ น่าจะเห็นได้ลอยอยู่นะลอยอยู่นะ อะไรวะฟ้ามืดมาแล้วครับพี่น้อง ไอ้เสือเหลืองเลยไอ้เสือเหลือง ไอ้เสือแดง โอ้ยแต่ละองค์
โอ้ไปแล้วครับโอ้โห มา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 
ลุดลุดลุด
ไม่มีหลุดอ่ะ
ยอดอะแล้ว
ไม่มีหลุดอ่ะ
ได้แล้วครับ
มีขวดนมด้วยเปล่ามีขวดนมหรือเปล่า
ได้ปะ
อันเดอร์ไซ
ขาดขาดตกตกตก สวยงามครับพี่น้องครับ เราแก้มือได้แล้วแก้มือได้แล้ว สุดยอด เอามาเบิ้งกันครับได้ปลายังครับ เห็นป่ะครับซูมให้เบิ้งชัดๆซูมให้เบิ้งชัดมองบ่เห็นนะครับ
อะไรนะปลาเก๋าหรือเปล่า
ปลาอะไรนะครับปลาอะไรครับปลา ปลาโปเกมอนหรือเปล่าครับ
นับจับเวลาแล้วครับ จับเวลา เอาไม่ขึ้นเลย
นี่ไงครับโอ
โอ้ยระวังนะระวังระวังมันดีดนะระวังมันขาดดีด
้
โอ้โห ตอนนี้สามสิบปอนด์ครับ leader สามสิบปอนด์ บวกกับแรงฮึดอีก รู้จะทนได้นานขนาดไหน
ไม่รู้จะทนได้นานขนาดไหน
ไม่รู้ว่าจะทนได้นานขนาดไหนครับอยากลองของใหญ่
เราก็ยังไม่รู้ครับว่าปลาอะไรครับ
ว่าฝึกก็ไม่หนักขนาดนี้
เราเห็นแล้วครับ โอ้โห ดูกันชัดๆครับ ดูชัดๆครับดูกันชัดๆครับ ได้ยินเสียงลอกดังแอ๊ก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  ได้ยินเสียงลอกดังแอดแอดแอดไม่ใช่เสียงกบนะครับเสียงลอกครับ เสียงลอกครับดังแอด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  มันใหญ่มากครับ มันใหญ่มากครับมันใหญ่มาก ผ่านไปสองนาทีครึ่งแล้วครับยังเอาบ่ขึ้นนะครับ สวิงสวิงสวิง สวิงสวิง โอ้ย
เปิดเด็กเบาๆหน่อยให้มันวิ่งออกไป
เข้าหินอย่างเดียวเลย
เปิดเด็กเบาๆให้มันวิ่งออกไป
ยังเอาไม่ขึ้นครับ ไม่รู้ใครจะแพ้ใครชนะครับรอบนี้ครับยังเอาบ่ขึ้นนะครับ ยังบ่ขึ้นครับยังบ่ขึ้น
นี่ตัวใหม่แล้ว
เอ้ยขึ้นมาแล้วครับมันมาให้โชว์แล้วครับปลายังก็บ่โห ปลากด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 นะครับปลากด
พอยังอยากเล่นต่อไหมอยากเล่นต่อปล่อยไป
ปลากดครับปลากด
อยากเล่นต่อปล่อยไป
สี่นาทีเข้าไปแล้วครับยังไม่รู้แพ้รู้ชนะครับ
ออกไปเรื่อยๆลูก
เบิ้งขั้นเบ็ดครับขั้นเบ็ดโกงของนง เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแห้งแล้ว คนตกครับเป็นปลาเบิดแห้ง สวิงอยู่ใส่ครับสวิง
เก็บเก็บสวิงพี่
ต่อต้นสวิงต่อต้น นี่นะครับเอาสวิงมาครับนี่ผู้ซอยผู้ซอย
มันพูดกูจะให้มันย่อนมาแต่งลูกอ่ะ
โอ้ย ขึ้นมาเลยนะครับ
ป่าเดียวกันชัดป่าวะ
ขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ดูหนังมันดิ
น่ากลัว เอาครีมครีม
ปลาบูป่ะครับปลาบูทะเลป่ะครับ
ครีม เอาครีมเอาครีมอุ้ย
เป็นปลาบูทะเลหรือเปล่าครับ ไอ้หนังมันเหมือนไอ้จิ้งจกเลยครับพี่น้อง
ฉลาม
มันก็ยังจิ้งจกเลยพี่น้อง
ฉลามเสือ
เอาเขย่าออกมาเดี๋ยว
เอาขึ้นบนบกหน่อยไหมจะได้ถ่าย
คิดว่าสวิงจะพังไหม จะถ่ายรูปเหรอ
มันก็ยังจิ้งจกเลยครับ
พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นจับ
จิ้งจกหรือหรือกี
แสดงว่าไอ้สวิงที่พังอยู่เนี่ยน่าจะเป็นหนังตัวนี้มั้งเนี่ย
หรือกับแก่
โอ้ยแล้วมันไปจับหางแล้วมันให้เราจับหัว
ไอ้เหี้ยยังเอา
อืม พูดง่ายๆว่าน่าจะประมาณสิบห้าว่ะ
ฟันหนักกว่าวะ หนักกว่าวะ
ยอดฟันนี่
ตัวนี้ครับตัวนี้มาแล้วครับ
ไอ้หนวดมันมั้ง
หนวดหรือฟัน
ออกเลยออกเลยไอ้ต้น
น่าจะหนวดนะ ฮะ
ออกจากสวิงได้ไหม ได้ปล่อย
เอาถือเบ็ดดิถือเบ็ดดิพี่ อ่ะ
ตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับพิเศษ ถ้าจะกินหูฉลามโปรดยกมือเลยครับหูฉลาม
เดี๋ยวพี่ขอเบ็ดเบ็ดเบ็ด
ปวดปากอ่ะ
หรือระวังขาได้
สุดยอดครับตัวนี้ครับ
ไหนก็มา
ถ่ายรูปดิไปถ่ายตรงนั้น
สอง สองคนเยอะบอยู่ครับ
โทรศัพท์ผมไม่มีว่ะ
เก่งมั้ง
สองคนเยอะบอยู่นะครับ
ลองปากมันหน่อยลอง ออกเลยนะ เลยนะ
สองคนเยอะบอยู่นะครับเบอร์นะครับเออสุดยอดเลยครับ
อ๋อนึกว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเฉยเลย
ไอ้ยี่ถ่ายรูปด้วยสิ
ไปนะ หนวด ตาเบิ้งตาครับ
เอ๊ะ ปล่อยอะไรพวกกูไอ้เหี้ยเฮ้ยหนังเนื้อโคตรสากอ่ะ
สวยครับสวยสวยสวย
อ๋อหนวดมัน
เฮีย
โอ้ยมันไม่ใช่ฉลามหรอมันป่าเดียวกันตัดหรือเปล่าฉลาม
หลับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปส่งถ่ายรูปส่ง
สวยครับสวยสวยสวย
เนี่ยมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สวยสวยสวย
เห็นแล้วก็ดี
ไปนะ
สวยสวย เดี๋ยวพี่จะจับได้พี่พี่จับได้
ลงน้ำจะได้ไปเลยนะ ลงน้ำจะได้
พี่จะภาพนิ่งเลย สวยครับเราวันนี้เราไม่เอากลับไปครับเราปล่อยครับปล่อยปล่อย ไหลดืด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  มันยังหันกลับมาถามผู้ใดวะ ผู้ใดวะ
ไอ้มันคนสัว
ไอ้มันคนสัวผู้ใดวะไป
มันต้องต่อกันจังหน่อย เยี่ยมไปเลยครับ
สวยครับสวยไปแล้ว
การตกแล้ววันนี้
เอาซัดเอวเคสเลย
สุดยอดแล้วครับ
มันพูดมันพูดมันชื่อมันจอมมาแต่งมันพูด
อยากให้เห็นอยากเห็นแบบกินคู่ซ้ายขวาอะไรเงี้ย
ไม่ผมอยากเห็นตอนเนี้ย